สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วโอ้โหสภาพหน้า กลับมาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูเสียงโทรทัศน์ก่อน กลับมาจากไซง่อนแล้วนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบสาม นี้เราจะไปเยี่ยมแม่แฟนที่ฮาริฟอร์ดนะคะ ก็คืออำเภออำเภอจังหวัดที่แม่ของแฟนช่ออยู่นะคะ ซึ่ง ที่ไปไซง่อนคราวนี้เพราะว่าคราวที่แล้วว่าที่ไปบ้านแม่แฟนอะเรารู้ว่าแม่แฟนอะไม่สบายตัวก็คือแกจะมีปัญหาเรื่องเข่าคนแก่ค่ะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าและเกือบจะแปดสิบแล้วค่ะ แกก็ คือทำกับข้าวไม่ได้ แล้วเราก็เข้าใจเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นอ่ะเราสั่งมากินไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปสั่งอาหารมาคือเสียใจมากทุกคน เพราะว่าอะไรอาหารอาหารที่สั่งอ่ะเป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะที่เขาทำที่เขาทำไว้แล้วเนาะแล้วทีเนี้ยพอเป็นอาหารบุฟเฟ่อะแล้วพอเราไปตักคือ สงสารแม่แฟนผักก็คือ เละอ่ะไม่จักผักอะไรต่อผักอะไรหรอกคือแบบแครอทก็คือไม่ได้หั่นนะคะบรอกโคลีไอเขาเรียกผู้อยู่เลือก็มาทั้งราก <laughs> ต้นกระเทียมนะคะเหมือนว่าเขาสับๆแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็สเนเซียนะคะจะเป็นหมูที่แปะขนมปังอ่ะคือมาทั้งน้ำมันเลยทุกคนมีมีทั้งเศษขนมปังที่ไหม้แล้ว เวลาจิ้มไปก็คือน้ำมันเยิ้มขึ้นมานะคะด้วยความที่เราคิดว่า เออเราไปแค่วันสองวันอะเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปทำกับข้าวก็ได้สั่งกับข้าวกินนะคะพอไปเจอกับข้าวแบบนี้แล้วบอกเลยค่ะว่า ตับพังไส้พุงไส้พุงอะไรพังหมดเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้ำมันเก่าสองคือเราไม่รู้ว่าเรากินอะไรไปบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาล้างหรือเปล่านะคะพอไปคราวนี้ปุ๊บชอบบอกแม่แฟนบอกว่าแม่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะ แม่อยากกินอะไรเดี๋ยวช่อทำให้กินเองนะคะนางก็ request มานะคะนางบอกว่านางอยากกิน อะไรก็ได้ที่ขอเป็นเมนูขอเป็นกุ้งนะคะเพราะว่าแม่แฟนไม่ไม่กินสัตว์บกนะคะนางจะกินแค่สัตว์น้ำปลาปลาหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่กินสัตว์ใหญ่ด้วยนะ <laughs> เราก็เลยแบบโอเคแม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปสั่งอาหารแล้วนะชอบบอกแม่แฟนนะคะบอกว่าไม่ต้องไปสั่งอาหารแล้วนะ เอากระดาษไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะเดี๋ยวชอบจะ ทำกับข้าวไปเองชอบก็เลย request ให้ไปไอชอบก็เลยเขียนรายการอาหารนะคะว่าชอบจะเอาอะไรไปให้ชอบจะทำอะไรให้แกนะคะชอบก็มี กุ้งผัดเปรี้ยวหวานไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ ทอดมันกุ้ง แล้วก็ ปีกไก่ทอดนะคะคือทอดมันกุ้งกับ กุ้งผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยจะเป็นของแม่ส่วนไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ปีกไก่ทอดเนี่ยจะเป็นของพ่อนะคะเพราะว่า คือแม่กินได้แค่อาหารทะเลส่วนพ่อนะคือกินได้หมดเราก็คิดถึงตัวเราเองด้วยแล้วก็แฟนเราด้วยนะคะก็เลยเอาไก่เข้าไปด้วยแล้วทีนี้หลานสาวของหมอแกนส่งข้อความมาถามว่าจะนอนนั่นนู่นอะไรกี่โมงเราก็บอกว่า จะนอนบ้านแม่น่ะสองคืนแล้วจะทำกับข้าวที่นู่นด้วยนางก็เลยบอกว่าขอไปกินด้วยได้ไหมอยากกินอาหารไทยนะคะเราก็แบบโอเคได้สิก็เลยจัดของมาเต็มที่เลยค่ะไปไซง่อนตั้งแต่ตอนเช้านะคะไปก็ยังเจอคนไปก่อนเราอีกนะไซง่อนเปิดตอนเก้าโมงคือไปแล้วก็มีรถจอดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่าได้อะไรมามั่งอันนี้คือจัดเสร็จแล้วนะคะของของที่เราจะต้องเอาไป ของที่เราจะต้องเอาไปแม่แฟนนะคะไปบ้านแม่แฟนทุกคน คือเราช่วงไหนจะซื้อของเล็กๆเท่านั้นนะคะล่าสุดคือฉันซื้อข้าวอ่ะสาว นี่ Thai jasmine rice นะคะสองกิโลแล้วถามไปถามมาถามว่าไปจะจะมาเก็บจะมากันกี่คนคือมี อ่าแม่แฟนอ่าแฟนแม่แล้วก็ช่อแล้วก็แฟนช่อแล้วก็น้องสาวไอ้หลานสาวแฟนช่อแล้วก็น้องสาวแฟนก็คือทั้งหมดอ่ะเจ็ดคน อ่าแล้วก็ลูกชายคนเล็กอีกพอไปไปมามาพอ หลานสาวของแฟนช่อนางไปบอกว่าช่อจะทำอาหารไทยนะคะจากเจ็ดคนนะทุกคนเพิ่มมาสิบสองคนซึ่งช่อบอกว่ามันจะพอไหมวะ <laughs> ไอ้ที่กังวลคือข้าวข้าวแค่สองโลอ่ะกับสิบสองคนอ่ะสองมื้อมันจะพอไหมวะนะคะแล้วก็ผัดหมี่ ผัดหมี่เหลืองนะคะผัดมีเออลืมใช่มีผัดหมี่เหลืองผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ผัดไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ปีกไก่ทอดนะคะแล้วทั้งหมดมีสี่เมนูก็น้ำอาจาดนะคะสลัดคือแม่แฟนอ่ะชอบมากชอบน้ำสลัดอาจาดมากค่ะก็เลยซื้อน้ำส้มสายชูไปนะคะนี่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเอาไปทำกับข้าวให้แม่แฟนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ คนอร์ค่ะ <laughs> เพราะว่าเรารู้ว่าแม่แฟนไม่มีคนอร์นะคะช่อก็เอาไปหมดนี่เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่แฟนอยากได้เราก็จะทิ้งไว้ที่ที่นู่นนะคะเพราะว่าเราไปหาแม่แฟนบ่อยบางทีแกก็ไม่มีน้ำมันหอยหรือว่า ไม่มีซอสฝาเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาขวดเล็กๆไปนะคะทำสองวันก็สิบสองคน อันนี้แป้งนะคะเอาไปทำทอดมันกุ้ง นี่ค่ะประมาณนี้เลย จะพอไหมล่ะอันนี้แฟนชอบซื้อแบบซื้อแบบ <laughs> sweet chili นะคะน้ำจิ้มไก่ทุกคนซื้อแบบเป็นกะลอนเลยอ่ะเพราะว่าน้องชายนางอ่ะชอบนะคะชอบมากแต่ว่าไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหนเราก็บอกว่ามันมีอยู่ที่ไซง่อนนะคือนางบอกว่านางไปแล้วนางหาไม่เจอนะคะเราก็บอกนี่ไงเราก็เลยจัดมาให้เลยค่ะกระป๋องหนึ่ง ห้าโลไอหกหกพันสี่ร้อยกรัมหกโลไหมหกโลกว่าค่ะหกโลครึ่ง <laughs> จัดมาให้เลยค่ะ หนักมากต้องแบกไปให้เขาอีกนะคะ แต่เราไม่ได้แบกด้วยเราใส่รถไปนี่ ต้องเตรียมพร้อมให้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง มันจะได้ไม่ต้องหลงลืมอะไรนะคะสสำคัญเลยคือเครื่องปรุงที่แบบว่าเป็นของไทยนะคะ เพราะว่าแม่แฟนที่เมืองแม่แฟนไม่มีคนไทยเอ้ยที่เมืองแม่แฟนไม่มีอาหารไทยนะคะ แล้วก็เวลาไปซื้อของเนี่ยส่วนมากนะ ICA นะคะ เดี๋ยวนี้ ICA หรือว่า Coop หรือว่า Hemköp อะไรก็แล้วแต่นะเขาจะมีโซนเขาจะมีโซนเอเชียอยู่ใช่ไหมคะใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าในในร้านใหญ่ๆอ่ะเขาจะมีพวกโซนของขายเอเชีย แต่ว่าทางทางฝั่งแม่แฟนอะไม่มีเลยค่ะทุกคนแม้แต่ fish sauce นะคะหรือว่าซอสน้ำปลาเขาเรียกอะไร fish sauce น้ำปลานะคะ ยังไม่มีเลยค่ะทุกคนโซยาทางฝั่งนู้นก็ไม่มีมีนะคะ แต่ว่ามันเป็น soja ของบ้านเขานะคะ ทุกคนช่อก็เลยแบบโอเค ซื้อจากนี้ไปละกันอีกอย่างก็คือ ไม่ต้องไปแวะหลายที่นะคะ กลัวว่าตรงนี้มีตัวนี้ไม่มีตัวตัวนั้นมีตัวนี้ไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะช่อก็เลยเหมาจากไซง่อนไปเลยค่ะว่า เมนูไหนที่แม่จะกินเมนูไหนที่แม่จะอยากทำอยากกินนะคะ อันนี้ก็คือสี่เมนูที่เราจะไปทำ <laughs> ก็ขนมาหมดนี่เลยอันนี้ก็เก็บไว้พอเก็บไว้เสร็จก็เหลือแต่พวกผักนะคะ พวกผักชีไอ้พวกพูดอยู่เลยเขาเรียกอะไรอะต้นต้นต้นหอมปาปริก้าเหลืองแดง แล้วก็พวกแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยพวกผักที่ไว้ใส่ไปในกับข้าวที่เราจะทำนะคะ ทุกคนนี่ไปตั้งแต่ตอนเช้าก็ได้มาเท่านี้ค่ะ ทุกคนจะบอกว่ารีบมาก เพราะว่าเราคิดว่าเราจะไปรีบไปรีบกลับนะคะ แต่ก็ยังไปเจอคนอีกทุกคนร้านเขานี่เยอะจริง ๆ นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน <laughs> เอามาให้เขาก็เขาคุยเขาคุยเขาคุยงานกันอยู่โอเคไอโอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครนะคะช่อก็ไม่รู้ว่าเขาช่อก็ไม่รู้ว่าเขาคุยงานนะคะ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์เนาะนางก็ไม่ไปทำงานนะคะ เราก็แบบเออเราไม่มีงานทุกคน <laughs> เพราะว่าไอเราเป็นแค่พนักงานเอ็กต้านะคะ ตั้งแต่ตกจากงาน Scandic มาก็คือตอนนี้เป็นแค่พนักงานเอ็กต้าเวลาเขาโทรมาถึงจะได้ไปทำงานนะคะ แต่ถ้าเขาไม่โทรมาหรือว่าไม่ลงในตารางงานเราไว้เราก็ไม่มีงานนะคะทุกคน แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ยังไม่กล้าขอเงินจากกรมแรงงานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอีกสองเดือนก็คือปีหน้าช่อก็จะกลับประเทศไทยอีกก็เลยไม่กล้าที่จะเขียนขอเงินจากกรมแรงงานหรืออคสานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขอเงินจากกรมแรงงานอะเราต้องอยู่ประเทศสวีเดนตลอดนะคะ ตลอดเวลา <laughs> ไม่สามารถออกนอกประเทศได้ก็เลยตัดสินใจว่า ปีนี้ยังไม่ขอค่อยขอค่อยขอตอนกลับมาจากประเทศไทยก่อนนะคะ ถึงจะถึงจะขออคสายาวเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้วเขาคุยโทรศัพท์กันอยู่เขาประชุม